สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนินจาและวันนี้เราก็จะมาล่าไอเม่นนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าวันนี้นัวแน่นอนนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นใหม่นะครับมาแล้วนะครับ ตามนี้เลยเติม 50 บาทได้2เซตนะครับเป็นเซต50 เติม 300 บาทได้เซต300 1เซตนะครับแล้วตัวละครก็มีตัวละคร 50 กับตัวละคร 150 นะครับทุกคนตามนี้เลยนะครับพูดไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเราไปแกล้งเลยผมบอกเลยว่า วันนี้จะไม่มีคำว่าปานีไอเม่นนะครับคือผมจะจัดหนักแน่นอนนะครับใครอยู่ตี้มันผมเล่นหมดแน่นอนนะครับวันนี้คอยดูใครมันพลพรรคตีไอเม่นเดี๋ยวมันโดนผมทุกคนนะผมบอกเลยนะ มา แล้วก็ปืนนะครับผมบอกเลยว่าปืนเนี้ย เป็นปืนโคตรโกงนะครับบอกไว้ก่อน <laughs> มาผมออกไปลุยเลยดีกว่า แต่เนี้ยหูฟังไม่ใช่หูไฟโอ้โหหูฟังผมเนี่ยเวลาหันเนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงไปเพราะว่าผมเปลี่ยน sound card ใหม่นะครับยังไม่ได้เซตค่า ก็เลยมาจัดการทั้งหมดไอ้เม่นอยู่ไหน ตามหาไอ้เม่นเดี๋ยวลืมเปิดก๊อตเลย โยดีก๊อตโอเค ไอ้เม่นอยู่ไหนใครชื่อ999ใครชื่ออะไรโดนกูหมด โดนหนึ่งตายหนึ่งเก็บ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  ทำไม ผมลืมเอายามาเหรอเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อาจารย์เฮีย มึงตีมันปะล่ะมึงตีมันมึงก็โดนมันทั้งหมดนั่นแหละกูบอกเลยวันนี้กูไม่ปานีพวกมึงหรอก ใคร ไอ้เม่นมึงมานี่เม่น โดนดึงเอาบอกเลยว่าปืนแม่งโคตรแรงนะครับทุกคนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนเม่นเม่นเม่นไปไหนไม่ได้ แต่ผมอยากได้เป็นปืนเม็ดเดียวมากกว่านะแอดมิน เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยทรมานมันสักเท่าไหร่เลยเดี๋ยวผมเอามันไปไกลๆเดี๋ยว ผมว่าผมเอามันไปไกลๆแต่เซตมันอะมันเล่นเซตใหญ่นะครับมันก็เลยอาจจะไม่ตายกูว่าอยู่ทำไมกูยิงมันไม่ตายกูกระตุก ดึงมา ทรมานทรมานใจ เล่นอะไรวะเนี่ยเก็บก่อนเก็บก่อน ใครมันวิ่งมาวะจะเอาไอ้เม่น จุกจุก ใครเก็บมาตายหมดใครเก็บตายหมด ใครเก็บมึงตายใครเก็บมึงตายใครเก็บมึงตาย ใครเก็บมึงตาย ใครเก็บมึงตายกูบอกเลย ไอ้นี่เก็บไอ้นี่เก็บ มึงเก็บทำไม ไปไหนแล้ววะ ไอ้ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนใครแตกก็มาชดเอาละกันนะครับทุกคนใครบอกให้พวกมึงเก็บ <laughs> กูบอกเลยว่าหมดบอกเลยใครไอ้นี่เก็บของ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 ไม่ได้ไม่ได้ หัวร้อนกูบอกเลยใครตีไก่เม่นใครเก็บของไอ้เม่นมึงโดนกูหมดวันนี้ เดี๋ยว ดรอปให้เม่นดรอปให้เม่น ไปมึงไปมึงไป เอามึงเก็บมึงตายเก็บมึงตายเก็บมึงตาย หน้าแบบจริงจังจัดอะตอนเนี้ย มึงมามึงตาย ดึงมาอีกเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวรอดิเดี๋ยวผมดึงมาอีก มันจะอ่อนเดี๋ยวเหี้ยใครมันพูดมาก มันมีคนพูดมากได้ยินมีคนพูดมากมีคนพูดมากมึงก็ตายไป
โอ้
มัน
ของเลยไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นแล้วไอ้ 300ใหม่อ่ะคุย
รีบไปเหี้ย ไม่อยากเล่น 300 ใบ
โอ้กูไม่อยากเล่น 300ใหม่นะไอ้เหี้ยใครวะกูไม่รู้ไอ้เหี้ยเฮ้ยพี่ไม่อยากเล่นโปรเลยพี่โอ้พี่ไม่เดือดแล้ว โอ้กูยังไม่ได้จัดของเลยเหมือนรีบไอ้เหี้ย
อุ้ยเซิร์ฟยิบหายแล้วทุกคนเซิร์ฟผมว่าผมตายอย่างนี้ อุ้ยหลุดโอ้โห กูกำลังมันเลย ยิบหายใครแตก
เฮ้ยเฮ้ยเซิร์ฟค้างตอนกูเก็บ300ใหม่ได้
ใครแตก
เฮ้ยเอาแล้วเซิร์ฟไม่หายเซิร์ฟไม่หลุดไปเลยไอ้ควายเฮ้ย
เย้เป็นไม่ได้ของ แล้วแบบมันไม่ใช่อะไรนะเว้ยคือแม่งหลุดตอนนี้มันพอดีอะแอดมิน หลุดถูกเวลาเนาะ เออหลุดถูกเวลาเนาะ บอกเลยนะใครที่แตกนะครับก็สามารถไปทักไปชดแอดมินได้นะครับทุกคนก็ตามนี้นะครับทุกคนไม่ใช่ว่า กูเซตอีกเซตหนึ่งแตกกูจะเอาเซต300โอ้โหในคลิปมีนะครับทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสเลย <laughs> มันบอกไม่มีใครยิงแตกๆไอ้เหี้ยเกินไปหรือเปล่า มาเดี๋ยวเอาไอ้แบงค์ต่อมันมีเด็กข้างไข่ผมมันไปอยู่ทีมมันเดี๋ยวผมจะจัดการมันให้หมด เฮ้ยผมคิดออกแล้วผมคิด พี่ยาเมนอยู่ไหน พี่ยาเมนไม่อยู่แต่มีลูกน้องมันอะ เดี๋ยวนะผมเปิดผมขอปิด วิ่งปิดนี่แล้วก็ เจ็ดโอเค ได้ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวรอเม่นมาเดี๋ยวรอเม่นมาเม่นมาแล้ว ไอ้เม่นมาแล้ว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  เดี๋ยวผมรอมันตี้เดี๋ยวผมจะดึงมาทั้งหมดแล้วผมจะยิงมันทีเดียวเลยดีไหม ผมว่าเอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าผมคิดออกแล้วมันออกไปข้างนอกได้ป่าวะ อยากให้ออกไปได้อะ ไงดีวะลองจำไปดู ข้างบนมันมีทางออกไปได้ป่าวะ โอ้โหมันสุดแค่เนี้ย เราไปดิจ้าเราไปเซิร์ฟปิง เอานี้ตรงนี้ดีกว่ามันค่อยโล่งเนาะผมว่าตรงนี้น่าได้ตรงนี้โล่งตรงนี้โล่ง เดี๋ยวรอไอ้เม่นดูไอ้เม่นว่ามันตีใครบ้างมีอ่านหาพ่องแล้วก็จะเป็นโอเคผมรู้แล้ว ตัวนี้แล้วก็ตัวไหนวะอ่านหาพ่องเจอหนึ่งตัวมึงมานี่ ไอ้นี่มึงมานี่ ไอ้เม่น มึงมานี่ เฮียอะไรเนี่ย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  ไอ้นี่เป็น protect ไอ้นี่เป็น protect
เอาเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย
เพื่ออะไรเนี่ย
ไก่เหี้ยอะไรเนี่ย
ผมบอกเลยว่า
น่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ย
ผมเอาให้สุดวันนี้
โอ้ย
ใครตี้กับมันมึงโดนกูทั้งหมด
น่ารำคาญหน่อย
<laughs> ผมจะเอาให้มันร้อนผมจะเอาให้มันร้อนจัดผมบอกเลย
แม่ครับเรื่องที่พี่พิมพ์เล่าเป็นเรื่องจริงป่ะครับไม่จริงสักเรื่องครับไอ้เหี้ยตรงข้ามหมด
อุ้ยใครวิ่งใครวิ่งใครวิ่งเดี๋ยวเก็บก่อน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 
ไม่ควักไอ้เหี้ยแตกควักมาแตกกันดิ
เดี๋ยวเอาไอ้ไม่มาโดนยำเนี่ย โดนได้จัดจุก
มึงมาหาแม่มึงเหรอ
จริงว่ะ
อยู่
ตายกูบอกเลยเอามันดิเอาไอ้เม่นดิเฮ้ย มึงรุมไอ้เม่นดิโอ้โหช้า โห ไอ้เม่นเอากู อย่าบอกไอ้เม่นยิงได้เนี่ยผมจบเลยนะผมจะยิงช่วยผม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 ยิงช่วย ยิงช่วยยิงช่วยยิงช่วยจะตายไอ้เม่นจะตายไอ้เม่นจะตาย
เอาไอ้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 
อุ้ย
กูจะมาไหลเอาไอ้เอาไอ้เอาไอ้
ไอ้นี่ได้ลูกน้องไอ้เม่นมึงไม่ยิงไอ้เม่นเหรอ
ไอ้ถึงจะมาเย็นแม่แตก
มึงไม่ยิงไอ้เม่นเหรอ อ่านนะพ่องเพื่อนมัน
แม่
ใครมาใหม่วะ
มีวิญญาณคนแก่แม่วิญญาณแม่มึงอยู่คนสี่เหี้ยเอ้ย
ไอโฟไอโฟ ไอ โพโพนี่โพนี่ตายแล้วเหรอโอ้โพนี่ตายไวเกิน
เบื่อไปเหี้ย
แล้วก็จะมีอ่านหาพ่องเรายิงไปแล้วเนาะเมื่อกี้ใครอีกวะเม่นมึงรีบเอาออกเลย แต่ตีมึงอะ อุ้ยผมไม่ได้เปิดก๊อตด้วยนะประเด็น วิ่งไปไกลก่อนวิ่งไปไกลเปลี่ยนทางบ้างเปลี่ยนทางนะตรงนี้มันชุลมุนละตรงนั้นมันชุลมุนเกินไปละ
แม่ยิงไม่สีนโลกเลยไอ้เหี้ย
ม ไม่ยิงไม่สนโลก มึงมานี่มึงลูกน้องไอ้เม่นมึงลูกน้องไอ้เม่น ไอ้ไหนอีก ไอ้โพมึงถึงเวลา
ไอ้เหี้ยขุนทองหนึ่งก็เล่น 50เลยอะ
โอ้ ไอ้โพจบแล้ว หลุดเลยอ่านอะพอหลุดเลย เม่น เม่นจ๋า <laughs> กูเอาให้สุดผมจะเกลียดแบบจนน่ารำคาญอ่ะ ผมดูรอดูสภาพเลย999มันหมดเวลาไปแล้วมันหมดเวลาไปแล้ว999 หมด
โอ้ ยิงแต่กูคนเดียวเลยเจ๊แม่ สัตว์แม่งตายไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งตายไอ้สัตว์นรกไอ้เหี้ยเล่นกับพ่อมึงนะ
กูเอาให้สุด ใครตีมันมั่งมึงโดน ไอ้รอเดี๋ยวรอตีมันมารอตีมันมาไอ้โพน่าจะเกิดแล้วโพเฮ้ยจัดการไอ้โพเฮ้ยจัดการไอ้โพจัดการไอ้โพจัดการไอ้โพมันตัวเปล่า <laughs> เหลือใครเหลือใครไอ้นี่ โอ้ยไอ้นี่ดึงไม่ได้แล้วว่ะแป๊บนึงนะไปไหนแล้ววะ อ่านนะพ่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้นี่ดิเอาไอ้นี่ดิเอาไอ้นี่ดิเนี่ย เออสวยสวยทำดี <laughs> อุ้ยไอ้ยังเป็นปิด stream หนีเลยอะ ไปผมไปแกล้งไอ้โพมึงตี้มันเหรอ ผมบอกแล้วใครที่ตี้กับไอ้เม่นมันจะโดนทุกคน <laughs> วันนี้ผมเอาสุดผมบอกเลยผมไม่มีคำว่าปานีแน่นอนนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะไปบวกด้วยสักเซตหนึ่งแล้วกันเนาะ เผื่อแบบคนดูบอกมึงจะไปเกรียนคนอื่นบ้างมึงเกรียนคนอื่นจนคนอื่นปิด stream หนีเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูวันนี้ เขาเล่นเซตอะไรกันวะทุกคนอันนี้เซตโกงนะเก็บไว้ก่อนเซตโกงเนี่ยผมเก็บไว้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โดนหนักอ่ะผมบอกเลยนะคือ ใครที่มันโดนผมไปนะครับใครที่โดนเกรียนนะครับก็ทักไปหาแอดมินได้นะครับทุกคนไปชดได้นะ ไอ้ใจไม่ไปแล้วครับมันยังอยู่ <laughs> มาเดี๋ยวเราเล่นเซตอันนี้ SS5 เหรอแล้ว อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวผมเล่นเซตนี้แล้วกัน แน่มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาโชว์โหดกันดีกว่าเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วปิดก๊อต ปิดก๊อตแล้วก็ปิดเลยปิดทั้งหมดเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า โหแต่โล่แพงจัดเลยนะเนี่ยอะไรวะ รับเตีย นะ <laughs> มาผมเอาสุดวันนี้
ตีมาตีมาตีมาพี่ผมเพื่อนไอ้ไอ้อะ
ผมเอาสุดวันนี้ผมเอาสุด โนมาโควันนี้มา เดี๋ยวโชว์หน่อยเดี๋ยวโชว์หน่อย เฮ้ยกูเปิดก๊อตดีกว่าไอเวนก็ว่าอยู่ทำไมยิงไม่เข้า ปิดยังวะ น่าจะปิดแล้วนะโอเคปิดแล้วปิดแล้ว ก็ว่าอยู่โดนจ้ำหัวมันไม่ตาย หรือว่าเปิดก๊อตมันก็ยิงตายผมก็ไม่แน่ใจนะ เอาสุดๆหน่อยเอาสุดๆหน่อยจะตายหนึ่งจะตายหนึ่งเว้ย อุ้ย โอ้โหโดน300โดน300 โคตรมันผมบอกเลยแนวเนี้ย ถ้าแบบบวกปกติโอ้โหเซตใหม่ยิงกูแตกเลย ผมโดนเซตใหม่
พี่
<laughs> หัวไม้ครับถึกกว่าเหรออ๋อ โอเคเล่นน่าจะเล่นต้องเล่น Minecraft นะครับทุกคนเราต้องเล่น Minecraft ต้องเล่น Minecraft
50ใหม่หาแรกหาแรกตัว
แล้วปืนอันไหนดีสุดเนี่ยทุกคนปืนนี้ปะ
50ใหม่หาแรกตัว50ใหม่ครับ
ผมเอามั่วเลยแล้วกันวันนี้ เอามั่วเลยอันนี้น่าจะเป็นเซตเก่านะครับที่แอดมินแจกนะทุกคนเซตที่แอดมินเล่น แต่เหมือนผมจะมี300อ๋อผมให้เม่นไปได้มา ผมให้เม่นไปแล้วขยะของเซิร์ฟรับตีแม่งก่อน มา วิ่ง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  ไปเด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  อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหทำไมมันติดวะมุมเนี้ย มันมีมุมติดของมันนะเนาะ อุ๊ย ถอยก่อนถอยก่อน จุกชิวชิวจุกชิวชิว อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยนี่เล่นเซตใหญ่ตลอดเลยกูขอตบมึงหน่อยได้ไหมนกขุนทองเนี่ย เดี๋ยวแอดมินน่าจะซับเซตมาให้เราเนาะ แอดมินบอกให้ผมมาเกียร์นะครับก็เลยไม่ได้ซับเซตมานะประเด็นแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเราก็เล่นชิวๆวันนี้เราไม่คิดอะไรมาก <laughs> คือเราเกียร์ได้เม่นแบบสุดๆแล้ววันนี้จนหัวร้อนคิดสภาพจนมันหัวร้อนอะ ไป let's go let's go let's go
พิมพ์มาดิ1,500 1,500พิมพ์มาดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย300แตกกันนะเมื่อกี้ อุ้ย อุ้ยโอ้มีแต่เซตใหญ่300ก็มีเดี๋ยวกูเปิดก็เก็บของแล้วเนี่ยงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ผมเลยว่าวันนี้ผมไม่ออมมือให้ใครทั้งสิ้นนะครับงั้นผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย